บอกลุงตั้ว เอา potato chip
แล้วคุกกี้ช็อกโกแลตอะลูก
ไม่เอา potato chip
ยี่ห้อเลใช่ไหมลูก
ใช่ ยี่ห้อพริงเกิล
ไม่เอาเลอะลูก
เอาพริงเกิล
ทำไมไม่เอาเลอะลูก
พริงเกิลมันเค็มมากกว่า
เอางั้นเลยอะลูก
ใช่ เปรี้ยวเค็ม
คุกกี้ช็อกโกแลตคุกกี้ไม่เอาลูก
ไม่
หวานเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวเอลฝันว่าหาไป introvert นะ
อ่ะงั้นก็บอกสิว่าเฟเฟอย่ากินเยอะ
ไม่เอา
ลุงตั้วกินไปเท่าไหร่แล้ว
ก็ไปกระตุ้นเขาอีกเพิ่ม
ลุงตั้วกินไปเท่าไหร่แล้ว เมื่อกี้ลุงตั้วบอกอร่อยสด
เขาจะนั้นก็ทำไมเด็กเขายังใสๆมลการหยุด